ตั้งกระทะพี่น้อง ไฟเตาแก๊ส เอาน้ำใส่ ผู้ใดจะใส่น้ำมันก็ได้เด้อพี่น้อง อันนี้เขาใส่น้ำ แล้วใส่อะไรคะ ใส่พริกแกง หาที่คน วันนี้เราจะทำแนวกินฟักทองบัตเตอร์บัต บัตเทิลบัตกินนะคะ ว่ามันจะไปรอด หรือจะไม่รอด ต่อไปนะคะฟักทองใส่เข้าไป ก็ อันนี้ไข่ของเรานะคะ แต่ก่อนใส่ไข่นะคะ เราใส่เกลือก่อนพี่น้อง ใส่เกลือไปนิดนึง เราก็จะรอให้ฟักทองมันสุกนะคะ เอาฝาหม้อปิดไว้ รอสักครู่นะคะ ในในระหว่างรอนะคะ ไข่ที่เราเตรียมไว้สี่ฟองนะคะ เราก็เอาไข่ของเราค่ะที่เตรียมไว้เนี่ยค่ะ มาโยนเล่นไม่ใช่ อันโยนกัน ไม่ใช่นะคะ เอามาเฉาะเดี๋ยวเฉาะก่อน พี่น้องเฉาะไก่กันเด้อ อุ้ย ระเบิดเถิดเทิง เราก็จะเตรียมเทลงไปในฟักทองนะคะ สักครู่ แล้วเราก็มาเปิดดูนะคะ ว่าฟักทองมันน่าจะได้แล้ว เทไข่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยน้ำมันหอยพี่น้อง คนรอดสุกแล้วกะกินได้เลยพี่น้อง นี่แหละสูตรหอย กันละละลาเดี๋ยวสุกแล้วกินให้ดูนะคะ